ฟังเสียงเป็ดพร้อมพี่น้อง อยากเข้าอันวิดีโอนำข่อยเห็นบ่จ้ะ <laughs> ฟังเสียงเป็ด สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
Happy วันวาเลนไทน์ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋ามีความสุขมากๆค่ะ
ยุบยุบมากมาก
จุ๊บจุ๊บมาจุ๊บ สวัสดีค่ะสาวเดือน Channel จ้า มาพบมาพ้อกันในวิวสวยๆค่ะพี่น้องจ้า ตรงนี้จะเป็นที่เก็บกระเทียมกระเทียมป่าสาวเดือนค่ะพี่น้องสาวเดือนจะมาทำวิดีโอทุกๆปีก่อนกระเทียมป่าสิขึ้นบอกจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวิวตรงนี้มันสวยค่ะ มันจะเห็นแม่น้ำเห็นบ่คะ ตรงนี้จะมีเป็ดเสียงเป็ดร้องค่ะ เป็นเป็ดธรรมชาติ เป็ดป่า เป็ด อนุรักษ์ จากที่ถ่ายเบิ่งล่ะค่ะ สาวเดือนได้อิหยังล่ะพี่น้อง <laughs> สาวเดือนห่อข้าวปุ้นซาวมา โอ้ย เอานี่ใส่ก่อนพี่น้องลืม โอ้ย คนก็เดินผ่านไปผ่านมา <laughs> บ่อายดอกค่ะพี่น้อง อากาศดีดีค่ะ บ่ร้อนบ่หนาว นี่เป็นน้ำยำ น้ำยำขนมจีนค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ หมูยอเส้นค่ะพี่น้องค่ะ แบบนี้ใส่ลงไป เนาะ กินแบบง่ายๆค่ะ แต่อร่อยค่ะ <laughs> แม่นบ่จ้ะอากาศดีดี บ่อันข้อยใส่เสื้ออันแขนยาวมาแต่แรก ข้อยก็เอาข้าวปุ้นลงไปค่ะ ใส่บ่เบิดเด้อค่ะเด้อ ข้าวปุ้นเพื่อเจ้าของว่า อัน หิว หิวหวดเนาะ ส่ำนั้นค่ะบ่มีหยังหลายเราก็เอาผักกะ นั่น ผักหอม ผักหอมโรยลงไป กินแซ่บแบบง่ายๆ อร่อยทุกที่ข้าวปุ้นซาวน่ะพี่น้อง เอาซาวอะ ซาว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 ใส่หมูยอ นี่ ป๊าดสีสันไหมจ๊ะล่ะ ขออภัยแสงแดดต้องนั่งตากแดด ไม่ฉะนั้นจะหนาวนะคะ <laughs> ไม่หยังหลายดอกค่ะข้าวปุ้นซาวแซ่บ คก ใส่อีกจักหน่อยก็ได้คือเป็นตาเค็ม บ่มักแต่ยามเขาเจ้าพาหมามาย่างนะจ๊ะ เขาเจ้าก็จะปล่อยหมาเพ่นพ่านเนาะชมวิวกินไปค่ะพี่น้องเว้าไป เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วไม่มีอะไรมากมาย ปรุงเครื่องมาแซ่บแล้ว ก้อยข้าวปุ้นก็ได้ก้อยข้าวปุ้นใส่หมูยอ แซ่บ บรรยากาศดีๆนอกบ้านคุณสามีพามาเด้อค่ะเด้อ ลูกพาลูกไปปั่นจักรยานเล่นจักรยานพู้น ข้อยก็มานั่งกิน ฝรั่งก็กายไปกายมา <laughs> เช็ดมือก่อน ขออนุญาตเช็ดมือก่อน เดี๋ยวสิจัดผัก อันนี้ผักชีค่ะ อันนี้คือกาดแก้ว กาดแก้ว ผักกาดกวาง วันนี้พกถาดน้อยมา อุ้ย เป็ด <laughs> เป็ด เป็ดเพิ่นอยากมากินนำข่อย กาดแก้ว ผักสลัด จะไปซื้อผักต่อได้บัดนี้ ก็จะไปซื้อผักต่อ เป็นไงจ๊ะ มาบัดพี่น้อง ป๊าด กลิ่นปลาแดกหอมเตะดังทวนเลยพี่น้องจ้า โอ้ย ลืมแนวแกงให้พี่น้อง ข่อยเตรียมหลายอย่างก็ลืมเนาะ <laughs> มาจ้ะ ปลาร้าปลาแดกท่ามกลางฝรั่งย่างกายค่ะพี่น้องเอ้ย มา มาเด้อ หาแนวตรงปากคือเก่าก่อน คำใหญ่ๆกับข่อยพี่น้อง แซ่บได้ทุกที่ละข่อย เว้ย มาสิอายเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีจัง <laughs> ยอด มันผักขา <laughs> กันหิวข้าว <laughs> กันแนวขาดแนวเป็กแบบเนี้ย ขาดอีหลีจ้ะ ก็ลืม บรรยากาศมันจะเป็กเนาะ ลืมไปยังไง <laughs> ยากหลายอย่าง ยากเตรียมทั้งลูกทั้งผัว บรรยากาศโคตรดีเลย มักวิวนี่แหม มันเห็นภูเขาสวย เห็นแม่น้ำสะท้อนกับภูเขา เดี๋ยวกระเทียมป่าก็ออก เก็บกระเทียมป่าไว้กินกัน แซ่บ <laughs> เนาะ มันฟังเสียงเป็ดพร้อมเนาะ อยากเข้าอันวิดีโอนำข่อย เห็นบ่จ๊ะ <laughs> ฟังเสียงเป็ด ตอนนี้คนบ่หลายค่ะ ถ้าหน้าร้อนคนเยอะ คนมาเล่นน้ำ สาวเดือนก็มาทำ ถ่ายทำได้ เขาพาหมามาเดิน มันจะทำคลิปลำบาก ร้อน หาช้อนซดน้ำไปแล้ว <laughs> ก็สั่น สั่นบ่เซา เลยเป็นที่ก่อน ขออภัยแสงแดด ส่องแก้มผักชีแบบ ต้องนั่งตากแดดเด้อค่ะเด้อ จะบ่ค่อยเห็นอาหาร <laughs> ขาว แบบก็ชมวิวไปจ้ะ <laughs> พามาชมวิว อากาศโคตรดี ไปสิมาเที่ยวกับมาเที่ยวจ้ะ <laughs> อยู่กับผัวข่อยทาง <laughs> เป็ด รีบกินอาหาร เขาห้ามให้อาหารเป็ดนะคะ อะไรวะ คนน้อย มาแม่มาลูกมา มาเบิ่งเป็ดเหรอ คนน้อยบายบายเป็ด เป็ด ให้อาหารเป็ดบ่ลูก ให้ไม่ได้นะคะ ลองเอาผักให้มันสิ เอาผักกินได้ผัก เอาฉีกได้ไหมล่ะ ก็ฉีกมัน ย่านหนูตัวนั้น สวัสดีค่ะ ไงคะ
ค่ะ
เก่งค่ะ
กันนะ
มาเล่นกับกันนะ ตัวค่ะพี่น้อง ถ้าบางคนเขาเจ้าจับหมาก็ดีค่ะ ถ้าคนใดบ่จับหมาไว้ โอ้ย มันรู้เด้พี่น้อง หมาฝรั่ง ว่าแต่หมาฝรั่ง <laughs> ก็ปล่อยมันกินสิ เขามีต้นหอมมีคนรู้ ชอบ เดี๋ยวป๊าป๊าไปเอาพิซซ่ามาให้หนู เล่นอยู่นี่แหละนะ ย่านหมา ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย หลายอยู่จ้ะ แบบชมวิวไปเนาะพี่น้องเนาะฟินคัก <laughs> ก็ฉันบ่เห็น วันนี้พามาชมวิว <laughs> สวย น้องจะเห็นใช่ไหม ยังใบไม้ลงน้ำทำเลยลูก ทำเลยค่ะ ชนกล้องแม่ น้ำบ่ลึกค่ะ น้ำตื้น ถ้าลงไปไกลๆ ลึกอยู่ค่ะ ต้นเป็ด แซ่บ แดดดีค่ะ ฮ้อน <laughs> เป็นยังไงลูก มันแย่งผักกัน ผักสลัด เอายาวๆ ไปเลยเนาะจ้ะ คลิปบรรยากาศดีๆ ไปไหนลูก ไม่ต้องไปไกลแม่นะ แล้วน้ำเป็ด <laughs> ก็บ่า มันกลัวหนูไปแล้ว แต่มันก็กลับมากิน <laughs> ถอดถุงมือไหมลูก ถอดไหม ถอดออกเลย ถอดวางแล้วเนี่ย
สลัด
เจ้าสลัดอ่ะ ฉีกสิ เอามือออก เอาไว้แม่ ฉีกอันเล็ก
มา
ๆ จะกิน เดี๋ยวป๊าป๊าก็ไปเอาข้าวมาให้หนูค่ะ พิซซ่า ก็
กันมา
กินทั้งคนก็กินขนาดก็กิน แบ่งกันกิน <laughs> ขาก็มี มันไปแล้วมันกลัวหนู แซ่บนัวคักค่ะ คือข้าวยาวแหละพี่น้อง ขออนุญาตกินให้อิ่ม เล่มเห็นเบิดนะคะ ไปพาชมวิว กำไก่ เอาละพี่น้องจ๋าป้าเดี๋ยวสาวเดือนเอาลงใหม่เมื่อกี้เราจะเล่มต่อบรรยากาศมันได้ค่ะพี่น้องคลิปมันยาวเนาะ เลยจะมีเวลาสาวเดือนก็พามาชมวิวสวยๆฟังเสียงกันน่ะฟังเสียงเป็ดโอ้เอิ้นกันนะ กับแม่น้ำมัน จะเย็นค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเขียวถ้าเขียวๆแบบนี้อากาศมันจะเย็นค่ะใต้น้ำจะเย็น เย็นที่จังน้ำในตู้เย็นบ้านเฮาเลยพี่น้องคิดเอาโลดค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้เป็นแบบว่าหมองกระเทียมปลาสาวเดือนขึ้นค่ะแต่ว่ายังบ่ออกดอกค่ะ รออีกจักหน่อยค่ะพี่น้องเดือนมีนาค่ะมีนาเมษามันสิขึ้นสาบลาบค่ะพี่น้องสิพามาเก็บเนาะค่ะเนาะเอาค่ะมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าเด้อพบกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
อีหล่ากินอีหยัง
กินพิซซ่า
กินพิซซ่าพิซซ่าหน้าอะไร ใส่อะไรมั่งครับ ป๊าด ให้เขาเจ้ากินนำบ่
Il a une grosse bouche, Lavinia.
อ้ำ Monsieur.
Monsieur aussi, il a une... Non, monsieur, il a une petite bouche.
Avec champignon.
มีเห็ด
มีเห็ด
And หมู
C'est un canard.
อันหมู
Et olive.
Olive oil.
Oh, non.
บักกอก
Ils sont où les canards?
ไปพู้นแล้ว แซ่บบ่ แซ่บบ่ผัว
Oui.
วิ พากันมาปิกนิก
For the pinang, hein.
Comme ça, perfect. ดูเพิ่นแย่ง โอ้ย อากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ ดีค่ะ ปกติสาวเดือนมาร่มพุ่นน่ะค่ะ หม่องทำท้าย นี่ค่ะ วิวประมาณนี้ค่ะ
Tu le mets au bout.
Le mien, il est plus lourd, et toi.
สวยค่ะ น้ำหม่องเขียวๆนั่น เย็นเย็นเด้อจ้ะ น้ำมันลึกจักหน่อย ตรงบริเวณนี้ไม่ค่อยลึกเห็นบ่ค่ะ
Parce qu'il est replié. Non, c'est un mouchoir que j'ai utilisé un peu, tu vois.
แดดดี
Maman, elle-